สวัสดีครับ พระคำจากสวนสดใหม่ทุกวันก็พบกันอีกเช่นเคยนะครับ วันนี้ย่างเข้าสู่ฤดูหนาวอย่างเต็มที่แล้วนะครับ อากาศก็หนาวเย็นแล้วตอนเช้าอย่างนี้นะครับ แต่พระคำของพระเจ้าก็สดใหม่ทุกวัน วันนี้ผมนำลูกาบทที่ ยี่สิบเอ็ด นะครับ คือทั้งบทเลยนะที่พูดถึงเรื่องเงินถวายของหญิงม่ายนะพูดถึงเรื่องการที่จะเกิดภัยพิบัติทั้งหลายในก่อนที่พระเยซูจะเสด็จมาในยุคสุดท้ายนี้นะครับ ได้พูดถึงบทเรียนจากต้นมะเดื่อ หมายถึงกำลังให้เราดูต้นมะเดื่อก็หมายถึงชนชาติอิสราเอลนะจะเกิดอะไรขึ้นเป็นอย่างไรตรงไปตามคำที่พระเยซูได้พยากรณ์ไว้หรือได้กล่าวไว้ล่วงหน้าแล้วนะครับ และสิ่งหนึ่งที่พูดถึงภัยพิบัติ ความทุกข์ยากลำบากทั้งหลายที่เกิดขึ้นในยุคสุดท้ายก่อนที่พระเยซูเสด็จมา และในตอนท้ายของบทที่ ยี่สิบเอ็ด ตั้งแต่ข้อที่ สามสิบสี่ ถึง สามสิบแปด ที่ผมจะนำมาแบ่งปันกับพี่น้องในเช้าวันนี้นะครับ ก็คือการเตรียมตัวหรือเตรียมพร้อมหรือการเฝ้าระวัง เฝ้าระวังการดำเนินชีวิตของเราในวาระสุดท้ายก่อนที่พระเยซูจะเสด็จมานี้นะครับ ในข้อที่ สามสิบสี่ ได้บอกชัดเจนว่าให้ระวังจิตใจ จงระวังให้ดีนะในเรื่องจิตใจ อย่ามัวเมานะในพระคัมภีร์อาจจะบอกว่าเรื่องเหล้าองุ่นการเมาไม้แต่จริงๆแล้วจิตใจมัวเมาก็คือลุ่มหลงกับโลกนี้ ลุ่มหลงกับกิเลสตัณหาแห่งโลกนี้นะครับ ลุ่มหลงกับมายาทั้งหลายที่มีอยู่ในโลกนี้ล่อลวงคนได้นะครับ ดังนั้นระวังจิตใจเราของเรา อย่ามัวเมาลุ่มหลงในสิ่งเหล่านี้ที่เป็นของโลกที่จะต้องเสื่อมสลายไปนะครับ และอีกประการหนึ่งที่ต้องเฝ้าระวังคืออย่าวิตกกังวลถึงชีวิตของเราวันนี้ ซึ่งพระเยซูคริสต์ก็สอนตลอดนะครับ โดยเฉพาะในมัทธิวบทที่หกก็ได้พูดถึงอย่ากระวนกระวายถึงอาหารการกินถึงเครื่องนุ่งห่ม อย่ากระวนกระวายถึงชีวิต ในวันนี้ว่าเราจะทำอย่างไร เราจะมีอะไรกิน เราจะเป็นอย่างไรบ้าง เพราะพระเยซูบอกว่าให้เราแสวงหาแผ่นดินของพระเจ้าและความชอบธรรมของพระองค์ก่อน แล้วพระองค์จะเพิ่มเติมสิ่งทั้งปวงเหล่านั้นให้ อันนั้นเราก็ต้องระมัดระวัง เพราะความกระวนกระวายไม่ได้ช่วยอะไรเลย แต่การวางใจในพระเจ้าต่างหากที่ทำให้เราสามารถอยู่รอดปลอดภัยได้ในวาระสุดท้ายนั้น และสิ่งหนึ่งที่พระเยซูสอนว่า ชีวิตของเรา ควรจะเป็นชีวิตแห่งการอธิษฐาน เพราะในข้อที่สามสิบหกพระเยซูได้ย้ำอย่างนี้ว่า เหตุฉะนั้น จงเฝ้าอยู่ทุกเวลานะ จงอธิษฐาน เพื่อท่านทั้งหลายจะมีกำลัง ที่จะพ้นเหตุการณ์ทั้งปวง ซึ่งจะ บังเกิดมานั้น และจะยืนอยู่ต่อหน้า บุตรมนุษย์ได้ บุตรมนุษย์ก็หมายถึงพระเยซูคริสต์ที่พระองค์เสด็จมาครั้งที่สองนั่นแหละ ในนี้บอกให้เรา เฝ้าระวังอยู่ทุกเวลา ในการอธิษฐาน เราไม่ใช่อธิษฐานไม่ใช่เหตุร้าย ไม่ให้เกิดขึ้นนะ ไม่ให้ภัยพิบัติเกิดขึ้นนะมันต้องเกิดขึ้นอยู่แล้ว แต่ ให้เราอธิษฐานเพื่อเราสามารถจะเผชิญกับภัยพิบัติทั้งหลาย ความยากลำบากทั้งหลายที่จะเกิดท่ามกลางมนุษยชาตินี้ได้โดย การที่เรามีชีวิตที่ติดสนิทอยู่กับพระองค์ทุกวัน ทุกเวลา ดังนั้นการอธิษฐานคือการมีชีวิตที่ติดสนิทกับพระองค์ทุกวันทุกเวลา ไม่ว่าเรากำลังอยู่ในเหตุร้ายอะไรสถานการณ์อย่างไรเราจะมีชีวิตที่ติดสนิทกับองค์พระเจ้าเพื่อพระองค์จะทรงปกป้องเรา นำเราให้ก้าวข้ามก้าวผ่านวิกฤตการณ์ทั้งหลายนั้นไปได้ นี่คือสิ่งที่พระเยซูคริสต์ทรงห่วงใย และข้อสามสิบเจ็ด สามสิบแปดเราจะเห็นว่าพระราชกิจของพระองค์เวลานั้นนะครับพระองค์ ทำพระราชกิจของพระองค์เต็มที่เลยกลางวันพระองค์ก็สั่งสอนนะครับ ในพระองค์จะเดินทางไปพักที่ภูเขามะกอกเทศนะครับเช้ามืดพระองค์ก็สั่งสอนอีกก็มีผู้คนไป สนใจที่จะฟังคำสั่งสอนของพระองค์ นะ นั่นคือกิจวัตรก่อนที่พระเยซูจะถูก จับ ถูกตรึงและสิ้นพระชนม์บนไม้กางเขนและพระองค์เป็นขึ้นมาจากความตาย นั้นสิ่งที่พระเยซูได้เตือนและย้ำตลอดเวลาว่า ขอให้ชีวิตของเราทั้งหลายนั้นระมัดระวัง ให้รักษาความเชื่อความสนิทสนมที่เรามีต่อองค์พระผู้เป็นเจ้าทุกวันเวลา ขอพระเจ้าเมตตาผมด้วยเมตตาพี่น้องทุกๆคนด้วยนะครับที่เราเอง จะมีชีวิตแห่งการอธิษฐาน มีชีวิตที่สนิทสนม กับองค์พระผู้เป็นเจ้าทุกวันเวลานาทีนะครับ ขอพระเจ้าอวยพระพรพี่น้องทุกๆท่านนะครับสวัสดีครับ